เป็นเรื่องราวใหญ่โตสำหรับ OpenAI ผมว่าก็ใช้เวลาพอสมควรตอนนี้สิ่งที่ต้องคุยกันมากคือ
อ๋อ ค่ะ
OpenAI เนี่ยมันมีอคติไหม
อืม
เรื่องนี้จริงๆเราเคยเล่าไปแล้วเราว่าปัญญาประดิษฐ์นะมีทั้งอารมณ์มีทั้งความรู้สึกมีทั้งอคติขึ้นอยู่กับใครเป็นคนสอน อันเนี้ยตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าค่อยๆถกเถียงกันดังขึ้นเรื่อยๆนะค่อยๆถกเถียงกันดังขึ้นเรื่อยๆอันนี้เดี๋ยววันหลังเราลงรายละเอียดอีกทีก็ได้หลังจากที่พวก
อืม
OpenAI ทั้งหลายเนี่ยมันเริ่มมีอิทธิพลกับเรามากขึ้นแต่วันนี้สิ่งที่ยกมาเล่าคุณ อิสรีคุณอัญพัฒน์ท่านผู้ฟังครับสมาร์ทโฟน สมาร์ทเบรนเนี่ยก็ต้องบอกท่านผู้ฟังบอกว่าผมเนี่ยสนใจเรื่องสมอง มาสัก 2-3 ปีละ 2-3 ปีหลังก็อ่านหนังสือเรื่องสมองทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะเอาเป็นว่าถ้ามีตีพิมพ์ในภาษาไทยนี่อ่านหมดแหละหนังสือภาษาอังกฤษหนังสือภาษาอังกฤษก็มีเล่มไหนดีๆก็อ่านน่าจะอย่างน้อยสัก20เล่มได้ละนะครับก็เห็นอะไรเห็นการทำงานสมองแล้วก็ทำให้เราไม่รู้การทำงานของสมองเราเลยนะแต่อย่างที่เราทำเนี่ยมันเป็นเรื่องของสมองนะอย่างคุณอนัญพัฒน์บอกว่าชอบกินชานมไข่มุก
อ่า
บางทีไม่ใช่เราหรอกนะมันเป็นสมองที่บอกให้เราไปกินแบบนั้นเลือกแบบนั้นแล้วก็สมองมันก็เป็นผลมาจากอดีตทั้งสิ้น
สม ค่ะ กิน
และการเลี้ยงดูแล้วก็ตอนหลัง
อื ม
เป็นผลจากกรรมเก่าอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
ที่คนพบ <laughs> เป็นเรียกว่าการเลี้ยงดูเป็นอดีตเป็นวิวัฒนาการของสมองซึ่งบางทีเราทำอะไรกับมันไม่ได้แต่ตอนหลังก็ได้พบตอนหลังได้อ่านหนังสือพบมากขึ้นว่าสมาร์ทโฟนซึ่งมันกลายเป็นปัจจัยเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะร่างกายเราไปแล้วเนี่ยมันมีผลอย่างที่เราคิดไม่ถึง
<laughs> กรรมคือการกระทำ อืม ค่ะ
ก็เลยจะเอามาเล่าสู่กันฟังก่อนอื่นอยากถามทั้งสองท่านก่อนว่า วันวันหนึ่งเนี่ยใช้สมาร์ทโฟนเฉลี่ยแล้ววันสักกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงครับพอประเมินได้ไหมครับ
ดิฉันจะเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่าใช้ในการทำงานด้วยทั้งเรื่องการหาข่าวเตรียมข่าวแปลข่าวทำสคริปต์เตรียมตัวในการทำงานแต่ละอย่างนะคะทุกอย่างเนี่ยคือผ่าน mobile device หมดโอเยอะเหมือนกันค่ะอาจารย์ประมาณ8-9ที่เคยดู
ครับ สักกี่ชั่วโมงได้ครับ
โ
8-9 ชั่วโมงเลย
ใช่ค่ะ
น
คุณนุ้ยพัฒน์ไม่ขึ้น
เพราะอ่านข่าวด้วยค่ะ
อืม
อืมคุณแพตตี้ล่ะคะ
ก็น่าจะ
คุณดูสถิติเลยในมันเข้าไปดูได้
ดูยังไงนะ เออใช่มาเข้าไปดูได้ในเบอร์เปิดสิ
อ่ะเดี๋ยวดิฉันตอบให้ค่ะอาจารย์ <laughs> เรามาดูความเป็นจริงของคุณแพตตี้กัน
แต่ว่าแพทน่ะใช้คอมพิวเตอร์ควบคู่ไปด้วยมันก็อาจจะไม่ถึงก็ได
อืมอ๋อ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 เดี๋ยวมาลองดูกัน
้
Screen time Patty screen time อ้าวน้อยจริง Daily average ของคุณแพตตี้นะคะอยู่ที่3 ชั่วโมงค่ะ
เออเพราะว่าแพทมีสองเครื่อง
3 ชั่วโมง
เอาอีกเครื่องมาดูด้วย
เครื่องนี้ไว้ดูหนังแยกกัน
อ๋อ อ๋อนี่อ่ะเดี๋ยวต้องคุณเข้าไปดูได้นะคะท่านใดที่อยากทราบก็
โอเค
เออเออ
เข้าไปใน setting
setting
screen time นะคะแล้วก็ไปดูค่า
โอเค
average หรือว่าค่าเฉลี่ยของเราได้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ก็เราใช้จนกระทั่งเรามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเนาะแล้วเราก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติมากที่เราจะใช้อย่างคุณแพตตี้ใช้3ชั่วโมงอีกเครื่องไว้ดูหนัง
อืม
นะครับหรือว่าคุณอิสรีใช้วันละ 8-9 ชั่วโมงที่ทำงานเนี่ย
ค่ะ
ผมค่อยๆเล่าไปให้ฟังแล้วกันนะครับก็จะพยายามใช้ศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสมองน้อยๆหน่อยเนี่ยคือวันนี้มันเห็นตรงกันหมดแล้วนะครับในหมู่นักวิจัยที่ทำเรื่องสมองเนี่ยบอกว่าสมาร์ทโฟนเนี่ย
อืม
เป็นยาเสพติดชนิดล่าสุด
อืม
นะเพราะว่าสมองคนเราเนี่ยมันจะหลั่งสารแบบหนึ่งที่ชื่อว่าโดพามีน เวลามันหลั่งสารแบบนี้มาเนี่ยมันจะทำให้เราจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะครับอย่างเช่นที่เวลาคุณแพตตี้เดินผ่านร้านชานมไข่มุกแล้วก็เดินเข้าไปแวะซื้อเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้ว ตัวเองอาจจะชอบแต่ว่าสมองมันทำให้เราเป็นแบบนั้นนะแล้วเวลาเราทานแล้วมันก็ร่างกายเราหรือสมองเราก็จะหลั่งสารเอนโดรฟินเราก็ มีความสุข
ความสุข
สมาร์ทโฟนเนี่ยการวิจัยชัดเจนเลยว่ามันทำให้สมองเราเนี่ยหลั่งสารโดพามีนเรามีความสุขเราถึงติด สมาร์ทโฟนนะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีเดี๋ยวต้องฟังต่อไป
อืม
อืม
อีกอันหนึ่งเนี่ยครับสมองของเราเนี่ยถูกพัฒนาการถูกมีมาตรการเนี่ยให้สนใจสิ่งรอบตัวอยู่เสมอๆนึกถึงภาพว่าเราสามคนเนาะคุณอนันทพัฒน์คุณอิสรีผมเนี่ยหรือท่านผู้ฟังเนี่ยเราอยู่ในอดีต
ค่ะ
นะหลายหมื่นปีที่แล้วเนี่ยเราอยู่ในทุ่งหญ้าเราต้องล่าสัตว์เราต้องปีนต้นไม้เก็บผลไม้เนี่ย ถ้าเราไม่สนใจสิ่งแวดล้อม เราก็อาจจะมีโอกาสโดนงูฉกตายโดนสิงโตมาล่า นะครับเพราะนั้นเราเนี่ยสนใจสิ่งแวดล้อมเพื่อเราจะได้อยู่รอด และมีชีวิตแล้วก็มีคู่สืบพันธุ์มีลูกหลานต่อไปอันนี้ก็คือสมองทำหน้าที่อย่างนี้ทำให้เราอยู่รอดเพราะฉะนั้นการที่เราสนใจสิ่งแวดล้อมรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมมากเท่าไหร่เนี่ย
อืม
โอกาสในการรอดชีวิตเราก็จะมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสัญชาตญาณมาตั้งแต่อดีตแล้วว่าเราอยากจะรู้ข้อมูลใหม่ๆพอรู้ข้อมูลใหม่ๆทุกครั้งที่เราได้รู้ข้อมูลใหม่ๆสมองก็จะหลั่งไอสารที่เรียกว่าโดพามีนออกมา เราก็มีความสุขมีความจดจ่ออยากหาอีกเพราะฉะนั้นมันคือพฤติกรรมของเรานะเวลาเราอยากจะคลิกเรื่องราวต่างๆหน้าต่างๆในสมาร์ทโฟนในแท็บเล็ต เนี่ยครับก็เราทำให้เรา สมองเรายิ่งหลั่งสารโดพามีนเราก็มีความสุข นะครับแล้วในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราไม่ได้มีความสุขกับการอ่านหน้านั้นนะ โดพามีนมันจะทำให้เราบอกเอ๊ะแล้วหน้าต่อไปคืออะไรพออ่านข่าวนี้เสร็จเอ๊ะข่าวต่อไปคืออะไรเราอยากจะรู้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็น
อืม
วิวัฒนาการของสมองซึ่งส่งผลกระทบกับเราทำให้เราเสพติดสมาร์ทโฟนโดยที่เราไม่รู้ตัวมาก่อน ว่าเป็นแบบนี้อีกอันหนึ่งที่แปลกดีนะคุณอิสรีคุณอนันทพัฒน์ท่านผู้ฟังก็คือว่า
ค่ะ
ในอดีตนึกถึงภาพในอดีตเวลาบรรพบุรุษเราไปปีนต้นไม้หาผลไม้เนี่ยหาเจอบ้างหาไม่เจอบ้างนะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าทุกต้นจะมีผลไม้ให้กินใช่ไหมไอ้ความไม่แน่นอนเนี่ยก็ทำให้สมองมันมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะมันก็ปีนต้นนี้ไม่เจอเอาใหม่ไปปีนต้นใหม่เพราะว่าต้องปีนไปเรื่อยๆจนกระทั่งหาเจอเพื่อความอยู่รอดไอ้แนวคิดแบบเนี้ยหรือว่าการสมองแบบเนี้ยทำให้คนเราชอบการพนัน เวลาไปเล่น slot machine ไปเล่นพนันเดี๋ยวตาหน้าได้นะตานี้เสียเดี๋ยวตาหน้าได้
อืม
อืม
นะ
อืม
อันเนี้ยระหว่างที่เรารู้สึกถึงความไม่แน่นอนเนี่ยไอ้สมองก็จะหลั่งไอ้โดพามีนนี่มานี่แหละ ทำให้เรา ติดความไม่แน่นอนติดความไม่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่พัฒนาโซเชียลมีเดียทั้งหลายที่ทำให้เราติดเนี่ยเขาก็รู้ว่าสมองชอบตรงนี้แหละแล้วเขาก็รู้ว่าจะให้รางวัลสมองเราตอนไหนสารโดพามีนมันถึงจะหลั่งออกมาได้ดีที่สุดนะครับเชื่อไหมครับคุณอิสรีคุณพัฒน์คนที่คิดไอ้รูปยกนิ้วโป้งใน Facebook Live เนี่ยที่กดไลค์ปุ่มใน
ค่ะ
Facebook Live เนี่ยนะครับคุณจัสตินโรเซนสไตน์เนี่ย
อืม
นะเขาเป็นคนคิดเลยนะว่าทำแบบนี้คนเราจะชอบ สารในโดพามีนจะหลั่งเขาเคยให้สัมภาษณ์ชัดเจนเลยนะเขารู้สึกเสียใจนะที่คิด
อืม
อืม
ไอ้ปุ่มนี้ขึ้นมา เพราะทำให้มัน Facebook เนี่ย มันมีความน่าดึงดูดเกินความพอดี
อืม
และตัวเขาเองทั้งที่เป็นคนคิดไอ้ปุ่มไลค์ใน Facebook เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขามีแอปนะจำกัดเวลาการใช้สมาร์ทโฟนของเขาเองนะ
อืม
แล้วเวลาคนถามว่าไอ้สมาร์ทโฟนเนี่ยมันเหมือนขนมหวานหรือเหมือนยาเสพติดเขาบอกไอ้เนี่ยมันยิ่งกว่าขนมหวานนะมันเหมือนเฮโรอีนมันเหมือนยาเสพติดนะ
ค่ะ
อืม
และมีอีกสองคนคุณอิสรี สตีฟ จ็อบส์ซึ่งเป็นคนประดิษฐ์
ค่ะ
iPhone ขึ้นมา Mac ไอคอมพิวเตอร์ Mac ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เชื่อไหมครับว่าเขาไม่วาง iPad ไว้ใกล้ตัว
อืม
แล้วก็สำหรับเขาเนี่ยลูกๆเขาเนี่ยเขาจำกัด การเวลาในการใช้อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือ iPad ด้วย
ค่ะ
หนังสือพิมพ์ไอทีเมืองนอกยังแซวว่าสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเป็นพ่อแม่ประเภทพ่อแม่ low tech
อืม
บิลเกตคนที่คิดค้น Microsoft ก็ไม่ยอมให้ลูกมีสมาร์ทโฟนจนกระทั่งลูกอายุ 14 ปี
จริงก็มันมีความน่ากลัวอยู่นะคะภัยร้ายบนโลกอินเทอร์เน็ตรวมไปถึงเด็กและเยาวชนที่ใช้สกรีนหรือว่ามีการดูจอเล่นอินเทอร์เน็ตดูคอนเทนต์ต่างๆอย่างต่อเนื่องเยอะเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กเล็กเนี่ยส่งผลทำให้เป็นออทิสติกเทียมได้นะคะ
ใช่ครับ
อื
ใช่ครับก็เนี่ยครับก็ขนาดผู้เชี่ยวชาญในระดับโลกเขาก็ยังจำกัดเวลาใช้แต่ทั้งหมดเนี่ยที่ผมเล่ามาถึงตอนนี้เรากำลังจะบอกว่าเราไม่ได้เริ่มเองหรอกสมองที่มันพัฒนามีวิวัฒนาการมาเนี่ยทำให้เรามีส่วนแบบนี้บวกกับวิธีคิดของพวกทำโซเชียลมีเดียทั้งหลายที่เขาก็ศึกษาเรื่องการทำงานสมองเขาทำให้เราแบบนี้
ม
อีกอันหนึ่งที่เด็กสมัยใหม่เจอกันเยอะคุณอิสรีคุณพัฒน์คงเห็นเยอะชอบทำโน่นนี่นั่นหลายๆอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกัน
อืม
นะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันเป็นคนพวกสามารถทำอะไรนะ multitasking ได้ดี
Multitask
Multitask
อ่าน
อ่า
อืม
หนังสือดูทีวีเขียนโน้ตตอบแชทเพื่อนตอบอีเมลทำได้พร้อมกัน ผลการวิจัยทั่วโลกพบชัดนะครับว่าการทำแบบนี้ มันไม่มีจริงคนที่เก่งเรื่องนี้ไม่มีจริงเพียงแต่ว่าเราหยุดเป็นเรื่องๆแล้วเราก็จดจ่อหรือมีสมาธิเป็นเรื่องๆแต่พบแล้วว่าการทำแบบนี้มันจะทำให้เกิดความผิดพลาดหรือความเสียหายหรือจำสิ่งที่เราทำไม่ได้
อืม
แต่ที่เราชอบแบบนี้เพราะสมองอีกนั่นแหละ คุณอิสรีคุณนภัสเพราะว่าสมองเนี่ยในอดีตชอบให้เราสนใจสิ่งรอบข้างเยอะๆเพราะถ้ามัวแต่สนใจผลไม้ไม่สนใจงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือสัตว์
อืม ค่ะ
ร้ายข้างๆเราก็ตายได้ อันนี้ก็เป็นสมองอีกเพราะฉะนั้นเวลาเราทำหลายอย่างเนี่ยเรารู้สึกดีจังเลยแต่ในความเป็นจริงประสิทธิภาพไม่มีเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก่อนที่จะเบรกในช่วงแรกดีไหมครับคุณอิสรี
ค่ะ
ค่ะ
คุณนภัสครับ
ก็ถือเป็นสิ่งที่ทำให้โฮโมเซเปียนเซเปียนนี่รอด <laughs> ธำรงเผ่าพันธุ์มาได้จนถึงปัจจุบันนะคะแล้วความคุ้นชินที่เราต้องสังเกตต้องดูรอบตัวต้องเก็บข้อมูลเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การใช้งานสมาร์ทโฟนหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเติบโตอย่างรวดเร็วตามไปด้วยเดี๋ยวพักสักครู่นะคะเรามาเจาะลึกกันต่อช่วงหน้าค่ะยังอยู่กับเราสองคนและอาจารย์เกษมสันต์วีระกุลนะคะอาจารย์คะการหลั่งสารโดปามีนในสมองรวมไปถึงพฤติกรรมการเสพติดการดูข้อมูลใหม่ๆที่มาตลอดเวลาเนี่ยส่งผลทำให้พฤติกรรมของมนุษย์เปลี่ยนไปที่น่ากังวลก็คือวัยรุ่นในยุคปัจจุบันด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับก็เราเห็นแบบนี้หมดก็ ส่วนหนึ่งแหละก็บอกว่าสมองมันทำให้เราเป็นแบบนั้นแต่ว่าเราเรียนรู้ว่ามันไม่มีประสิทธิภาพที่บอกว่า multitasking ไม่มีจริง นะครับ
อืม
ทีนี้ก็เลยบอกว่าวันนี้เราก็โดนในสมองเราหลั่งสารโดพามีนมาอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราทำงานหลายอย่างเราก็แยกแยะไม่ออกอะไรสำคัญไม่สำคัญ ทีนี้คำถามต่อมาเอ๊ะอย่างนั้นคุณอนันตพัฒน์อาจจะถามในใจคุณอิสริยาอาจจะถามในใจอย่างนั้นเราเปิด silent mode ได้ไหมเราไม่สนใจ หรือว่าเราอ่านหนังสืออยู่เราวางเราปิดเสียงแล้วคว่ำโทรศัพท์ไว้ได้ไหมเรานั่งคุยอยู่กับเพื่อนหรือนั่งฟังบรรยายเราคว่ำโทรศัพท์ไว้ใส่กระเป๋าไว้ได้ไหม เชื่อไหมครับสมองมันรู้ว่าเราพกโทรศัพท์มือถือแค่รู้
อืม
อันนี้เป็นงานวิจัยที่ทำกันหลายหมื่นหลายแสนคนนะครับแค่สมองรู้ว่าเรามีโทรศัพท์มือถืออยู่เนี่ยสมองก็จะต้องคอยห้ามตัวเองนะอย่าหยิบมาดูอย่าหยิบมาดูอย่าเพิ่งดูถึงแม้จะเป็น silent mode เนี่ยการที่สมองคอยต้องแบ่งสมาธิแบ่งกำลังความสามารถไปห้ามตัวเองแบบนั้นเนี่ยทำให้ความสามารถในการเรียนรู้เราหล่นลงไปด้วยนะ
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาทำการวิจัยเช่นเอาเด็กเนี่ยเอาคนหนึ่งเอามือถือเนี่ยนะครับกลุ่มหนึ่งเอามือถือเปิด silent mode ไว้ใส่กระเป๋าเฉยๆไม่วางบนโต๊ะด้วยนะอีกกลุ่มหนึ่งไม่เอาโทรศัพท์มือถือห้ามเอาเข้าห้องใส่ล็อกเกอร์ไว้หน้าห้องเลยเนี่ยปรากฏว่ากลุ่มที่เอาโทรศัพท์มือถือเข้ามาเรียนด้วยเนี่ยถึงแม้จะเปิด silent mode เปิดโหมดเงียบเนี่ยนะครับก็เรียนรู้ได้น้อยกว่าแย่กว่า
อืม
หลายประเทศเลยทำวิจัยเรื่องนี้นะครับคนเราเองเวลาสมมุติว่าคุณอนันตพัฒน์คุณอิสรีอ่านบทความหรือท่านผู้ฟังอ่านบทความเนี่ย อ่านไปแล้วเจอไปลิงก์ต่อคำอธิบายคำนี้หรืออธิบายต่อเนี่ยแค่มีลิงก์กับไม่มีลิงก์บทความเดียวกันเนี่ยนะครับแต่ใส่ลิงก์หรือไม่ใส่ลิงก์เนี่ยสมองเรายังไขว้เขวและทำให้บทความที่มีลิงก์เนี่ยคนที่อ่านบทความที่มีลิงก์เนี่ยจำได้ไม่ดีเท่า ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำวิจัยมาทั่วโลกแล้วก็สอดรับกับการจดด้วยมือถือ จดด้วยมือจดใส่กระดาษ กับคีย์ในคอมพิวเตอร์ฟังไปคีย์ไปซึ่งเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ทำก็ปรากฏว่าการจดด้วยมือด้วยลายมือในกระดาษด้วยปากกาเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีกว่าและทำได้จำได้ดีกว่าการคีย์โดยคอมพิวเตอร์เลยไม่มีอะไรเรียกว่าไม่มีการจำได้แย่กว่า
อืม
อืม
นะครับและยิ่งร้ายกว่านั้นเนี่ยตอนหลังเวลาเราอยากได้ข้อมูลอะไรคุณอนัญพัฒน์นึกถึงอะไรครับ Google
Google
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา Google ก่อนนะเดี๋ยว Google ได้อยากรู้อะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
การคิดแบบนี้เรื่อยๆคืออะไรรู้ไหมครับคุณอนัญพัฒน์คุณอิสริสมองมันก็เป็น ส่วนอวัยวะที่ใช้พลังเยอะมากนะผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยใช้ 20% ของพลังงาน เด็กๆอาจจะใช้ถึง 50% เพราะฉะนั้นสมองก็อะไรที่ save พลังงานได้ก็จะ save เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ถ้าสมองมันรู้ว่าเดี๋ยว Google ได้เนี่ย สมองไม่จำเพราะสมองไม่รู้จะจำไปทำไมเดี๋ยวอยากรู้ก็เปิด
อืม
Google เอา กลายเป็นว่าข้อมูลสำคัญสำคัญสิ่งที่เราควรจะรู้ เราไม่จำละเพราะสมองบอกไม่ต้องจำหรอกเดี๋ยว Google เอาเขาเรียกว่า Google Effect อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเขาเคยทำการทดลองกับคน2กลุ่มนะครับให้ไปชมงานศิลปะ กลุ่มหนึ่งให้ใช้กล้องมือถือถ่ายรูปได้กลุ่มหนึ่งบอกไม่ให้เอากล้องมือถือเข้าไปถ่ายรูปให้ดูด้วยตาแล้วชื่นชมเฉยๆเนี่ย พอออกมาเนี่ยก็ถามว่าจำภาพอะไรกันได้บ้างเนี่ย เชื่อไหมครับคนที่ไม่ได้ใช้มือถือถ่ายรูปเนี่ยจำได้ดีกว่า คนที่ใช้มือถือถ่ายรูปเนี่ยสมองบอกไม่ต้องจำหรอกอยากรู้เดี๋ยวดูมือถือเอาเพราะฉะนั้นคนที่ใช้มือถือไปถ่ายรูปในงานศิลปะเนี่ยถ้าเอารูปมาหลอกว่ารูปนี้มีอยู่ในงานยังเชื่อยังหลงเชื่อได้เลย
อืม
อันนี้เรียกว่า Google Effect นะครับสิ่งที่เราเกิดขึ้น มากไปกว่านั้นการที่ใช้มือถือเยอะๆอย่างคุณอิสรีเนี่ยนะครับหรือท่านผู้ฟังหลายท่านคงจะคล้ายๆกันแหละ แสงสีฟ้าเนี่ย มันทำให้ เราหลับยากละนอกจากการใช้มือถือแล้วมันจะหลั่งสารสิ่งเรียกว่าโดพามีนทำให้เราตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วเนี่ยนะครับแสงสีฟ้าทำให้เรานอนไม่หลับด้วย เพราะสมองเราในอดีตเวลามีแสงสีฟ้าแปลว่าอากาศสดใสออกไปหากินได้แต่ขณะเดียวกันสัตว์มันก็จะออกมาหากินนะ
อืม
ต้องระมัดระวังแสงสีฟ้าหมายถึงกลางวันเราต้องลุกขึ้นมาละเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นมือถือก่อนนอนหรือเล่น iPad ก่อนนอนหรืออ่าน iPad ก่อนนอนเนี่ย สมองจะบอกยังกลางวันอยู่ สมองก็จะหลั่งสารที่ทำให้นอนที่เรียกว่าเมลาโทนินเนี่ยช้ากว่าปกตินอนน้อยกว่าปกติอันนี้เป็นทั้งเด็ก ทั้งผู้ใหญ่มากๆเลย นะครับและมากไปกว่านั้นคุณ อนันตพัฒน์เคยลืมโทรศัพท์ไปที่บ้านไหมครับลืมหยิบมาหรือลืมไว้ที่ร้านอาหารเคยไหมครับ
เคยค่ะ
เครียดไหมครับ
เครียดต้องกลับไปเอา
อืมคุณผู้ฟังคุณบงแจ็คบงบอกว่าจริงเสพติดมือถือ
ครับ
<chuckles>
ลืมมือถือต้องกลับรถไปเอาลืมกระเป๋าตังค์ไม่เป็นไรยืมเพื่อน
ใช่ ถูกต้องมือถือมันยืมกันไม่
ใช่ครับ
อืม
ได้
แล้วมันใช้จ่ายเงินด้วยบางทีทุกคนช่วงเนี้ยไม่พกเงินสดกันแล้ว
อันนี้มัน
ใช
นะคะอื่ม
มันก็เป็นเรื่องของสมองเองนั่นแหละคุณอนันตพัฒน์คุณศรีก็คือว่าเนื่องจากนึกออกไหมเราได้รับสารความสุขทุก10 นาทีเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวคลิกเรามีตลอดเวลาเหมือนเราเสพติดมันเพราะฉะนั้นเวลา มันหายไปจากเราสัก15 นาทีเกินเวลาที่เราเคยได้รับไอสารโดพามีนเนี่ยมันจะบอกเลยไม่ได้ไม่ได้ต้องหาให้เจอเราจะเครียดกว่ากระเป๋าตังค์หาย เราจะเครียดกว่ากุญแจรถหายถ้าโทรศัพท์มือถือหาย
อืม
นะทั้งหมดที่เล่ามาถึงตรงนี้ก็บอกว่าเราไม่ได้เรียกว่าแกล้งตัวเองหรอกมันเป็นสมองซึ่งถ้าเรารู้ทันเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเราสามารถปรับตัวให้เข้ากันได้นะครับเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยถ้าคุณอิสรีต้องหาข้อมูลเยอะๆนะครับหรือว่าต้องอ่านข้อมูลเนี่ยเขาก็บอกให้ทำหน้าจอให้มืดเข้าไว้
อืม
นะครับเวลาห่าง จากสายตาเวลาอ่านเนี่ยก็ให้มันเกิน36เซน นะครับ
ฟุตหนึ่งท่านที่สายตายาวก็
แล้วก็
<laughs> ลืมเรื่องนี้ไปได้เลยอ๋อไม่ลืมสิจะแบบพอดีเนาะพอดี
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็
อ๋อดิฉันหรี่แสงค่ะอาจารย์ชอบหรี่แสงแบบสุดเลยค่ะเวลาที่
ใช่ครับใช่ครับยิ่งถ้าปรั
ใช้กับเปิดโหมด night time
บเป็นขาวดำได้ก็ดีทีนี้ที่ร้ายกว่านั้นก็คือแสงสีฟ้าที่เราอ่านก่อนนอนเนี่ย
อืม ค่ะ
มันไม่ได้ทำให้เราตื่นเฉยๆนะ มันยังทำให้เกิดฮอร์โมน2ตัวในสมองมันสั่งมา 2ตัวนะตัวหนึ่งคือคอร์ติซอลซึ่งเป็นตัวให้เกิดความเครียด
อืม ค่ะ อืม
อีกตัวหนึ่งเนี่ยคุณอิสรีคุณอนันพัฒน์ท่านผู้ฟังที่เป็นรัฐมนตรีต้องระวังเลยฮอร์โมนที่เรียกว่าเกรลิน
ค่ะ
ฮอร์โมนเนี้ยมันจะทำให้เราหิว
อ๋
อื
และอยากกินเพราะฉะนั้น
ม
อ
ท่านเล่นมือถือค่ำๆดึกๆเนี่ยสักพักท่านรู้สึกเอ๊ะหิวและอยากจะลุกไปหยิบของจุบจิบจุบจิบมากินและไอ้ฮอร์โมนที่ว่าไอ้เกรลินเนี่ยนะครับนอกจากทำให้เราหิวไม่พอมันยังเป็นตัวช่วยแปลงไขมันไปอยู่ที่หน้าท้องเราอีก
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือโทษของการที่เล่นมือถือหรืออ่านมือถือก่อนนอนหรือดูหนังผ่านมือถือก่อนนอน
อืม
นะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น อีกอันหนึ่งที่เราไม่รู้ว่าผลกระทบจากมือถือที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยนะครับสมองมีหน้าที่อันหนึ่งคือทำให้เราอยู่ ร่วมกันกับคนในสังคมอย่างเข้าใจกัน อย่างมีความสุข การที่คุณอนันตพัฒน์คุณอิสริยจัดรายการร่วมกันได้อยู่กับท่านผู้จัดอื่นๆได้เป็นเพราะเราเข้าใจคนอื่นๆเราเข้าใจในสิ่งที่เขาคิด สมองทำหน้าที่แบบนี้ตลอดเวลา นะครับเพราะฉะนั้นสมองก็มีหน้าที่จะคอยดูไอ้คนอื่นคิดอะไร คนอื่นทำอย่างไรเพื่อที่จะดูว่าเขาจะมีพฤติกรรมอย่างไรนี่ก็เป็นวิวัฒนาการมาตั้งแต่อดีตเพราะถ้าเราเข้าใจว่าคนที่อยู่รอบเราเนี่ยคิดอย่างไรเป็นมิตรกับเราเราก็ไม่ต้องระวังตัวแต่ถ้าเป็นศัตรูกับเราเราก็ระวังตัวเพราะคนในอดีตเนี่ยนะครับประมาณ 50% ที่เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตจากคนด้วยกัน ไม่ได้เสียชีวิตจากสัตว์ร้ายทั้งหลาย นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราก็จะสนใจกับคนรอบข้างแต่ทีนี้การที่เราดูมือถือมากเนี่ยมันไม่เหมือนกับดูคนในชีวิตจริงนะ การที่คุณอิสรีเห็นชีวิตคุณอนันตพัฒน์จริงๆได้นั่งทำรายการด้วยกันได้คุยกันนั่งทานกาแฟด้วยกันเนี่ยจะเรียนรู้คุณอนันตพัฒน์มากกว่า ไปเรียนรู้ชีวิตคุณอนันตพัฒน์จากมือถือ
อืม
เรานึกถึงภาพวันนี้เด็กรุ่นใหม่ เรียนรู้ชีวิตคนอื่นจากมือถือมากกว่าชีวิตจริง เห็นไหมครับบางทีไปนั่งอยู่เป็นกลุ่มยังไม่มองหน้าเพื่อนเลยยังดูที่มือถือ เพราะฉะนั้น ชีวิตที่ติดสมาร์ทโฟนแบบนี้ทำให้เราเข้าใจคนอื่นน้อยลง สนใจคนอื่นน้อยลง นะเราไม่ค่อยสนใจคนอื่นอันนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เวลาเจอคนแปลกหน้านะครับเวลาเจอคนแปลกหน้าสมองจะทำให้เราทำแบบไหนนะครับสมองจะบอกอุ้ย ระวังไว้นะ สมองจะหลั่งสารที่เรียกว่าอะมิกดาลาระวังไว้นะคนแปลกหน้าอันตรายอันนี้ก็เป็นมาตั้งแต่ โบราณโบราณเด็กๆลูกๆคุณอิสรีเหมือนกันใช่ไหมครับเวลาเจอคนแปลกหน้าไม่ค่อยเจอเนี่ย
ค่ะ
ใหม่ๆถ้าเป็นเด็กๆก็อาจจะร้องไห้
อืม
เพราะอาจจะระมัดระวังตัวนี่ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นเรื่องที่
ค่ะ
อะไรนะสมองมันสอน
อืม
ให้เราทำแบบนี้ มันสอนให้เราทำแบบนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยที่เล่ามาถึงตอนนี้ก็บอกว่าการที่เราอยู่ติดกับมือถือในเบื้องต้นเนี่ยทำให้เราเข้าใจคนอื่นน้อยลง สนใจคนอื่นน้อยลงสนใจตัวเรามากขึ้นและคุณอิสรีคุณภัทรทำข่าวอยู่คงได้ข่าวละเวลาเกิดอุบัติเหตุ แทนที่เราจะกระโดดลงไปช่วยเราทำไงครับเราหยิบมือถือขึ้นมาบันทึกเทป แล้วไปโพสต์ หวังว่าคนจะสนใจสิ่งที่เราโพสต์เราอยากได้ไลค์ เราอยากได้คอมเมนต์เราอยากได้คำชื่นชมจากโซเชียลเพราะมันทำให้สมองเรามีความสุขมากกว่าการที่เราจะกระโดดลงไปช่วยเพราะว่าเราไม่สนใจไอดีคนรอบข้างเพราะเราติดในมือถือมากเกินไป เห็นภาพไหมครับว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น จันน่าจะมาเล่าต่อนะว่าถ้าลูกๆคุณอิสรีหรือลูกๆท่านผู้ฟัง สนใจมือถือมากเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับสมองและผลการเรียนของเขา จะเกิดอะไรขึ้นกับแนวโน้มในการเป็นโรคความเครียดโรคซึมเศร้าหรือโรควิตกกังวล
อืม
อันเนี้ยไม่เฉพาะเด็กๆนะครับผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยถ้าเรียนรู้เรื่องนี้ผมคิดว่าเราจะมีความสุขมากขึ้น เราจะเลี้ยงลูกได้ดีขึ้นแล้วเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมากขึ้น
ค่ะ